พี่น้องครับสวัสดีครับสดแต่เช้าวันนี้มาถึงพี่น้องทั้งหลายในหัวข้อว่า พระคัมภีร์สอนเรื่องความทรหดอดทนไว้อย่างไร ยากอบบทที่1ข้อ4เขียนดีครับบอกว่าจงให้ความทรหดอดทนนั้นมีผลอย่างสมบูรณ์ เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนที่สมบูรณ์และดีพร้อมโดยไม่ขาดสิ่งใดเลย อีกสักรอบหนึ่งครับ จงให้ความทรหดอดทนนั้นมีผลอย่างสมบูรณ์ เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนที่สมบูรณ์และดีพร้อม โดยไม่ขาดสิ่งใดเลย Endure until your testing is over. Then you will be mature and complete and you won't need anything. ยากอบบทที่1ข้อ4พอเราเปิดในพระคัมภีร์เปิดดูว่าพระคัมภีร์สอนอะไรบ้างในเรื่องความทรหดอดทน ผมก็อยากจะมาแบ่งปันครับไปเปิดดูแล้วผมมีบทเรียนอยู่10ประการนะครับ10ประการว่าพระคัมภีร์สอนเรื่องความอดทนหรือว่าทรหดอดทนไว้10ประการมันเป็น endure E N D U R E มันไม่ใช่แค่ patient อดทนธรรมดาแต่เป็น endure ที่หมายถึงทรหดด้วย อันนี้คำถามว่าแล้วเรา เรียนรู้อะไรบ้างจากพระคัมภีร์ในเรื่องของความทรหดอดทนบทเรียนที่หนึ่งครับ เราต้องมุ่งมั่นในความทรหดอดทน นั่งเฉยๆมันไม่มีครับต้องมุ่งมั่น ในความทรหดอดทน1 ทิโมธีบทที่6ข้อ11เขียนดีครับ แต่ท่านผู้เป็นคนของพระเจ้า จงหลีกหนีจากสิ่งเหล่านี้ และจงใฝ่หาความชอบธรรม ทางพระเจ้า ความเชื่อ ความรักและขีดเส้นใต้ความทรหดอดทน และความสุภาพอ่อนโยน มันมาเป็นชุดครับจริงๆแล้วเวลาที่เราขออะไรพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าให้เป็นชุด ให้อะไรมาก็เป็นชุดเป็นชุดรวมทั้งผลพระวิญญาณก็เป็นชุดในเวลานี้พระเจ้าบอกว่าเราแสวงหาหรือใฝ่หาความทรหดอดทน สองครับ พระคัมภีร์สอนยังไงบ้างเรื่องความทรหดอดทนสอง พระคัมภีร์สอนบอกว่าเราต้องขอพระเจ้านำใจเรา ให้เข้าถึงความทรหดอดทนซึ่งมาจากพระเยซูคริสต์ อีกรอบหนึ่งครับเราต้องขอพระเจ้านำใจของเรา ให้เข้าถึงความทรหดอดทนซึ่งมาจากพระเยซูคริสต์ เรื่องนี้อาจารย์เปาโลกล่าวไว้ใน2เทสะโลนิกา บทที่3ข้อ5ว่า ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงนำใจของท่านทั้งหลายให้เข้าถึงความรักซึ่งมาจากพระเจ้าและ ถึงความทรหดอดทนซึ่งมาจากพระเยซูคริสต์ สรุปก็คือว่า เราขอได้ครับขออะไรเหรอขอพระเจ้านำใจของเรา นำไปไหนให้เข้าถึงสองอย่างครับ อะไรเหรอ ความรักกับความทรหดอดทน ขอพระเจ้านะครับพี่น้องอะไรครับท่านจะเข้าถึงความรักที่มาจากพระเจ้าและเข้าถึงความทรหดอดทนที่มาจากพระเยซูคริสต์เจ้านั่นคือประการที่สองบทที่3ที่เราอ่านดูนะครับในพระคัมภีร์สอนเราเรื่องเกี่ยวกับความทรหดอดทนไว้ว่า3เราต้องตระหนักว่าการทดสอบความเชื่อทำให้เกิดความทรหดอดทน เขย้ำนะครับว่าถ้าเราเจอการทดสอบใดๆนะอย่ากลัวอย่าตระหนกตกใจให้เราตระหนักว่าการทดสอบความเชื่อนั้นเป็นหนทางนำไปสู่ความทรหดอดทน ซึ่งยากอบเขียนไว้ในบทที่1ข้อ3ว่าเพราะพวกท่านรู้ว่าการทดสอบความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความทรหดอดทนพูดง่ายๆว่าถ้าไม่เจอการทดสอบความทรหดอดทนจะฝังอยู่ข้างในเลยครับไม่เกิดขึ้นมา ต้องเจอพอเจอปุ๊บเราเริ่มพัฒนาความทรหดพอเจอปัญหาเริ่มพัฒนาความอดทนพัฒนาความอดทนก็เกิดขึ้นเมื่อเราเจอข้อสอบแต่ในเวลาเจอปัญหา ท่านจะบ่นพระเจ้าอย่างนี้แล้วขอบคุณพระเจ้าบทเรียนมาแล้วจะได้สอบผ่านอีกบทเรียนหนึ่งแล้ว ประการที่4ครับ พระคัมภีร์สอนว่าเราต้องทรหดอดทนเพราะเห็นแก่พระนามของพระเยซูคริสต์ พระคัมภีร์บอกว่าเราต้องเจอเรื่องบางเรื่อง เพราะเห็นแก่พระนามพระเยซู ถ้าอันนั้นเห็นแก่พระนามพระเยซูจงทรหดอดทนเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ วิวรณ์บทที่2ข้อ3บอกว่าเรารู้พวกเจ้ามีความทรหดอดทน และยอมทนเพราะนามของเรา และไม่ได้อ่อนระอาโอ้พระเจ้าชมคริสตจักรแห่งหนึ่งที่พวกเขา มีความทรหดอดทนเพราะเห็นแก่พระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า และไม่อ่อนละอา ก็หวังว่าวันนี้พี่น้องที่ได้ชมวันนี้ข้าทั้งหลายและคริสตจักรของท่านจะมีความทรหดอดทนเพราะเห็นพระนามเห็นแก่พระนามของพระเยซูคริสต์เช่นกันนะครับ ประการที่5ครับพระบิดาบอกว่าเราต้องทรหดอดทนเพื่อเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้ได้ กำลังบอกเป็นในๆว่าถ้าไม่ทรหดอดทนเนี่ยอย่ามารับใช้พระเจ้าไปไม่รอดแล้วครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆมันเป็นเรื่องที่ ลำบากผมควรแต่มันก็ไม่ได้ยากจนไปไม่ได้แต่มันไม่ได้ง่ายจนจะไปถึงสบายๆ เราต้องมีความทรหดอดทนนั้นพระเจ้าต้องการให้เราทั้งหลาย มีความทรหดอดทนเพื่อเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้ได้ ในหนังสือโรมบทที่4ข้อ3บทที่5ข้อ3เปลี่ยนมาดีกว่าผมเปลี่ยนข้อไปบทที่5ข้อ4ก็แล้วกัน ในพระธรรมโรมบทที่5ข้อ4เขียนบอกว่า และความทรหดอดทนทำให้เห็นว่าเราเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้ได้ และการที่เป็นเช่นนั้นทำให้เรามีความหวัง ย้ำอีกครั้งนะครับ ความทรหดอดทนทำให้เรา เห็นว่าเราเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้ได้ และการเป็นคนเป็นเช่นนั้นทำให้มีความหวัง พี่น้องครับ เราต้องทรหดอดทนนะครับเพราะว่า จะได้เป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้ได้ ประการที่6ครับ เราต้องรับใช้พระเจ้าด้วยความทรหดอดทนอย่างมากครับ อยู่เฉยๆไม่ได้ครับต้องรับใช้แต่รับใช้ต้องทนอดทนนะครับงานรับใช้นี่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับผมหลายคนสอบตกไปแล้วจากการรับใช้มันยาก แต่ให้คนสอบได้ภาคภูมิใจมากครับสอบได้ด้วยความสุขมากครับเดินหน้าต่อครับ2 โครินธ์บทที่6ข้อ4บอกว่า แต่เราแสดงตนเป็นผู้ ปฏิบัติของพระเจ้าในทุกทาง โดยมีความ ทรหดอดทนเป็นอย่างมาก ในความยากลำบากความลำเค็ญในเหตุวิบัติแล้วก็จุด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 เต็มไปหมดเลย มีเรื่องหนักๆรอเราอยู่บนเส้นทางการรับใช้พระเจ้า เราต้องรับใช้พระเจ้าด้วยความทรหดอดทน อย่างมากครับอย่างน้อยไม่พอต้องอย่างมากเลยนะครับถึงจะผ่านได้ประการที่7ครับ เราต้องมีความหวัง โดยความทรหดอดทนอยู่เสมอ นะครับ ชีวิตเราทั้งหลาย ต้องทรหดอดทนครับ และต้องมีความหวังนะครับเราไม่ได้สั่งกระต่ายในการทรหดอดทนเราอดทนอย่างมีความหวังหรือกลับกันครับบางทีความหวังทำให้เราทรหดอดทน ในพระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงสองแง่มุมเรื่องของ ความหวังกับความทรหดอดทน อันที่หนึ่งนะครับ เราให้เรามีความหวังโดยความทรหดอดทนนั้นโรม15ข้อ4เขียนไว้ชัดเจน เพราะว่าสิ่งที่เขียนไว้ในสมัยก่อนนั้นเขียนไว้เพื่อสั่งสอนเรา เพื่อเราจะได้มีความหวังโดยความทรหดอดทน และโดยการหนุนใจจากพระคัมภีร์ ชัดเจนครับวันนั้นพูดถึงเรื่องว่าถ้าเราจะเป็นคนของพระเจ้านะครับ รับใช้พระเจ้าเนี่ยเราต้องมีความหวังโดยความทรหดอดทน ตามโรม15ข้อ4แต่ขณะเดียวกัน1เทสะโลนิกาบทที่1ข้อ2ข้อ3เขียนอีกแง่หนึ่งครับ คือให้เรามีความทรหดอดทนที่เกิดจากความหวัง เมื่อกี้ความหวังทำให้เราทรหดอดทน อันที่สองความอดทนทำให้เรามีความหวัง1เทสะโลนิกาบทที่1ข้อ2ข้อ3เขียนว่า เราขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพวกท่านทุกคนตลอดเวลา และเมื่ออธิษฐานก็เอ่ยถึงท่านเสมอ ต่อพระพักตร์ของพระเจ้าพระบิดาของเรา คือรำลึกถึงความเชื่อของท่านที่แสดงออกเป็นการกระทำถึงความรักที่ท่านเต็มใจทำงานหนักและถึงความทรหดอดทนซึ่งเกิดจากความหวัง ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเอเมน ประการที่8ครับพระคัมภีร์สอนยังไงบ้างเราต้องทรหดอดทนด้วยการรักษาธรรมบัญญัติของพระเจ้าและภักดีต่อพระเยซูผมยกตัวอย่างอ่านในวิวรณ์บทที่14ข้อ12ก็เลยบอกว่านี่แหละคือความทรหดอดทนที่พวกธรรมิกชนจะต้องมีคือพวกที่ถือรักษาธรรมบัญญัติของพระเจ้าและจงรักภักดีต่อพระเยซู ครับ เราไปดูข้อ9เลยแล้วกันนะครับว่าประการที่9บทที่ได้รับมา9คือเราต้องทรหดอดทนเป็นแบบอย่างให้คนอื่นๆได้อวดไม่ใช่อวดตัวเองครับให้คนอื่นก็อวด ใน2เทสโลนิกาบทที่1ข้อ4บอกว่าฉะนั้นเราเองจึงอวดท่านต่อบรรดาคริสตจักรของพระเจ้าในเรื่องความทรหดอดทนและความเชื่อของท่าน ในยามที่ถูกข่มเหงนานาประการและที่ท่านอดทนต่อความยากลำบากนั้น พี่น้องครับ พระเจ้าไม่สอนเราอวดตัวเองครับ ถ้าจะอวดให้คนอื่นอวดเราครับ แล้วเราต้องทำให้เห็นเป็นแบบอย่าง ว่าทนอดทนมันเป็นยังไง คนอื่นเขาจะเอาเรื่องที่เราอดทนไปอวดให้คนอื่นฟังและอวดให้พระเจ้าฟังด้วยประการสุดท้ายครับประการที่10เราต้องทนอดทนจนเกิดผลอย่างสมบูรณ์ นั่นมีความหมายว่าการเกิดผลบางครั้งมันไม่ได้เกิดทีเดียวสมบูรณ์เป๊ะเลย ไม่เกิดทีเดียวสมบูรณ์แบบเลยมันใช้เวลาค่อยๆเกิดผลค่อยๆเกิดผลเราต้องทนอดทนจนกว่าผลจะเริ่มออกลูกเล็กๆค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆจนมันออกมาโอ้โหผลใหญ่เต็มขนาดแล้วเราต้องทนอดทนจนเกิดผลอย่างสมบูรณ์ พระคัมภีร์ยากอบบทที่1ข้อ4เขียนว่า จงให้ความทรหดอดทนนั้นมีผลอย่างสมบูรณ์ เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนที่สมบูรณ์และดีพร้อมโดยไม่ขาดสิ่งใดเลย เอเมนพี่น้องครับสรุปก็คือว่า เราต้องมีความทรหดอดทนครับ จนกว่าอะไรครับ จนกว่าสิ่งไม่ดีมันจะผ่านพ้นชีวิตเราไป หรือ จนกว่าสิ่งที่ดี จะเกิดขึ้นตามลำดับ จนเกิดผลอย่างสมบูรณ์ ในชีวิตของเรา ในงานของเรา ในคริสตจักรของเรา จะดีไหมครับขออวยพรครับแล้วพบกันใหม่ครับในสดแต่เช้าครั้งต่อไปสวัสดีครับ พี่น้องครับผมเชื่อว่าท่านเป็นคนใจกว้างและท่านคงจะเชื่อมั่นว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับบัดนี้เราทั้งหลายร่วมกันสร้างสุขให้กับตัวเองและสังคมด้วยการร่วมกันแบ่งปันความรักภายใต้ชื่อว่า Share the Love Forward บัดนี้ขอพระเจ้าดลใจท่านนะครับให้มีส่วนร่วมด้วยการถวายทรัพย์ของท่านเพื่อช่วยทำให้ความรักนี้ถูกส่งต่อไปอย่างไม่มีขีดจำกัดท่านสามารถถวายได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับเชื่อว่าพระเจ้าได้เกียรติคนรับมีความสุขและเรามีความยินดีครับขออวยพร